เขาจันน่ะอยู่รอฟอมื้อนี้ก็ยังก็ขอยยัง
อ่ะพี่น้องมากิน
อืม
ข้าวปุ้นแซ่บๆกับปลาดอปลาที่โต
อืม ไม่ว่าบักเพชรเหยียบคุยกับพี่อ่ะ
ตำบักฮุง
อืม
ตำบักฮุงสด
ตัวนี้มันแซ่บนะ
จำมาคุ้งเหรอ
พริกขาว
บักพริก บักพริกอยู่เหมือนใส่แซ่บ
มาบักพริกบักพริกบ้าน <laughs> บ้านนี่แซ่บหลาย
บ่ได้พูดอะเอากินแซ่บแซ่บแซ่บอยู่บ่ปลาที่โต
ว่าให้ว่า
อ้ากระปุ่นบ้านเฮาแท้ๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินกระปุ่นมาเด้อกระปุ่นสด
ไปบอกเรื่องอัวกบกว่าวิวัฒน์นี่ล่ะเอามาให้กินเด้อกูว่า
โอเคเอาปุ่น
อืมคือฮอดอีตายละ
เอากินกินแซ่บๆโอ้ยบักกะทิน
อัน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 
ผู้มีแขวเด้อมาปอบบักกะทินบ่
นั่ง ได้เออบ่บ่บ่มีแก้วค่ะปอกกะทินเป็นยางไงเด้อนางยำ
เออ เนี่ยบ่นี่
อือฮึ
นี่ปูกินน้ำแล้ว
อันนั้นอัน
อันนี้
ปะที่ดู
นั้น
บักกะทินมาแต่บ้านเขาอีบักอ่อนนี่
หมู่หมู่อีตายนะ
แซ่บแซ่บ
อืม
ผู้ใดก็ซื้อวงบอกอยู่วัดเจริญนะผู้อรุณนะ
เออเออ
แล้วเราเอาเลขโทร
แล้วไปแล้วไปบ่ฮะ
แล้วก็ไปแล้วก็แมว
อ
เอือ
ม
เราเอาเลขโทรไว้อยู่เรามีบุญธนาละบอกเด้อสิส่วนตายมากแล้วว่ะ
อาทิตย์โต
เขาจะว่าเขาเขาว่าขึ้นมาคือบ่ชวนอันนี้
เอา
เออ
ตอนตอนไปอืม
เอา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 ซิมซิมปะที่โต
อืมอืม
โอ้ยเอาเจ้าหน่อยคอยกินคือกัน
เราสิส่วนสุดหนานะ
อืม
โอเคเอา
แล้วว่า
ชวนบอกแล้วชวนมามันมันสิไป
ปลาที่โตกะปีกะปี
อือฮึ
สลัดก็มีนะ
อืม
ปลาเสียงหยำมักพริกนี่อืมอันนี้
ขนมอิหยังน้อยๆเดียวนะ
ปลานุ่มห่วงเผิงฮะเด้อืมโอ้ยแซ่บเขาคือน้ำได้น้ำปลาดอมันควรจะกินด้วยกันโอเคบาย.